พี่ออส
ครับวันนี้เป็นได้มาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง พี่วรรณมาสอนนะครับเป็นเป็นภาพยนตร์แนว horror ครับที่คนไทยรู้จักว่าในนามหนังผีนะฮะก็ ก็สนุกดีครับดีใจที่ที่ได้มาร่วมได้กลับมาเปิดกล้องถ่ายหนังอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าก็หยุดไปเป็นปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆหน้าใหม่รวมถึงคนที่เคยร่วมงานมาแล้วอย่างน้องหญิงนะฮะแต่ก็หน้าใหม่
แต่ก็หน้าใหม่
นะครับก็ดีใจมากที่ได้ทำงานกับวัยรุ่นอีกแล้วนะครับครับผมก็ดีใจครับสนุกดีครับ
เนื้อเรื่องเป็นยังไงคะแนวนี้
เนื้อเรื่องมันจริงๆมันเป็นหนังผีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันติวเตอร์ที่ที่มีอะไรบางอย่างมีความลึกลับอยู่นะครับที่ใครเข้าไปเรียนแล้วจะเจอสิ่งลี้ลับบางอย่างซึ่งหนังเราเนี่ยนะครับนอกจากหนังเป็นหนังที่เขย่าขวัญแล้วก็ทำให้คนดูได้กลัวแล้วเนี่ยเราจะมีสอดแทรกเรื่องของความเขาเรียกความเอาใจใส่กับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนว่าเราควรจะ ดูแลลูกหลานยังไงเราควรจะให้เขาเรียนหนังสือกันแบบไหนหรือว่าเราจะให้เขา มีความ รับผิดชอบชีวิตตัวเองยังไงครับจะมีสาระสำคัญสอดแทรกไปด้วยครับ
เรียกว่าทันทันกระแสน่าดู
ก็ตามกระแส ชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอยากนำเสนอมุมนี้ให้คนดูได้ได้ทราบแต่ว่า อันนี้เราไม่ได้เป็นเรื่องหลักนะเป็นเป็นแค่พล็อตรองแต่จริงๆแล้วเราจะเป็นหนังที่ทำให้คนดูลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวทั้งเรื่องครับ
พี่หญิงรับบทเป็นอะไรคะ
ตอบไม่ได้เลยค่ะ ครูพี่วันจันทร์
อ๋อ
ครูพี่วันครูพี่วันค่ะก็ก็เป็นคุณครูของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ใช่ ก็เป็นคุณครูที่เป็นคนแบบว่าเคร่งครัด แล้วก็มี direction ของตัวเองว่าอยากให้แบบ สถาบันการศึกษาของตัวเองเนี่ยแบบอยู่ on top เป็นที่หนึ่งตลอดตกลงมาไม่ได้เลยก็จะเคี่ยวเข็ญคนคนที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีความกดดัน
แล้วผมมีการคุย
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นครูอยู่แล้ว
เป็นวิญญาณครูจริงๆด้วย
ใช่ ทุกวันนี้น้องไม่กล้าคุยนะคะกลัว
เพราะว่า
กลัวเราตลกใส่
นึกว่ากลัวไม่เร็วตี
ไม่ได้กลัวอะไร
ใช่
เราก็คิด character น่าดูแล้ว
ใช่ keep มากค่ะตอนนี้ก็ keep อยู่แต่ไม่อยู่ไหมไม่อยู่
เป็นหนังผีนะเป็นหนังตลกไม่
ตัวเราไม่อยู่
ใช่หนังตลก
ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับพี่ออสอีกทีหนึ่งหลังจากที่แบบห่างหายกันไปจริงๆพี่ออสที่เป็นผู้บุกเบิกย้ายหญิงเลยนะตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกทีแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆแล้วก็พี่ฝนด้วยนะคะพี่ฝนไม่เคยเล่นละครด้วยกัน
จะไป ใช่ครับตั้งแต่ อยู่ น้อง
อย่างน้องๆยังไม่เคยร่วมงานแต่ก็เจอกันเรื่อยๆอย่างน้องแบงค์นี่ก็เจอกันบ่อยค่ะ
อ่านักเรียนใครเป็นนักเรียนของพี่วันนะคะ
ครับ อันนี้รุ่นแรกครับ
มือมืออ๋อ
ใช่ครับ ก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกของสถาบันติวเตอร์พี่วันครับ เหตุผลที่มาติวเตอร์ที่พี่วัน เพราะว่าใครมาสมัครเนี่ยเขาจะแจกปี่เซียะทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เดี๋ยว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 ผมก็แผลหรอก
ไม่เข้าแน่ อันนี้มีไลฟ์
แบงค์โลก แบงค์โลก
พอดีว่าพี่วันให้พูดครับ
ครูเนี่ยเป็นครูยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ได้ แบงค์โลก
เดินไปนี่มองไป
อ๋อเหรอ ก็คือเป็นนักเรียนรุ่นแรกครับ ก็จะเป็นแบบรุ่นพี่เลยมาผู้มาก่อนการครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปก่อนใครหรือเปล่า
แต่คนนี้ก็รับบทหนัก
หนักครับเพราะว่าต้องแบกกระสอบแบก
ไม่ใช่ไม่ใช่กรรมกร
อันนี้คือหนังผีใช่ไหมหนังผีแบบว่าเราฝัง
หนังผีหนังผี
ลงนะ
ค่ะ
อ่ะรุ่นรุ่นต่อไปอ่ะรุ่นสองรุ่นสาม
สองนี่จะเป็นรุ่น
อ่าแล้ว
เลย
เดียวๆกันหมดเลย
สอง สอง
เป็นไงฮะ
เราก็เป็นเด็กม .หก
หนูเดินเข้ามาข้างหน้าหน่อย
ได้ได้ได้
อ๋อ ครับโอ้พี่ก็บอกให้หนูมาเลยครับมาเลย
ได้ได้เลยลูก เริ่มเริ่มมาเลยค่ะ
อ่ะขอโทษค่ะ
น้องมีนมาน้องมีน
มีครับ มีด้วยมีด้วยน้องอ่ะ
ค่ะพวกเราก็ โอเคคนนะคะก็พวกเราเป็นเด็กก็จะเป็นเด็กม .หก ที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็จะมีพวกแบบว่าเออการสอบเข้าก็แบบเรื่องการติวเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้า มหาลัย แต่ว่าเป็นแก๊งที่เรียนไม่ค่อยเก่ง ก็เลยต้องแบบพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
ใช่ ใช่แล้ว
เฮ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วนะ
ไหว้ก่อนเลย โอเคเลย
เออแล้วประมาณนี้นะคะ
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
ก็จะมีผมครับโป๊ปครับผม
อ่าไทเกอร์ครับผมเป็นปาย
อะไรค่ะใช่
อเล็กแล้วก็พี่ทัศน์ครับผม
อินทัชครับ
แล้วก็
แล้วก็มีนครับ
ใช่
พี่มีลาพี่ยิน
ครับผม
เรื่องนี้เป็น เรื่องแรกไหมเกี่ยวกับเล่นหนัง
ใช่ครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่มีนได้ร่วมงาน
มีมีขยับ
เออพี่มีขยับมาไหม
มีขยับมา
ครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกของมีนครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
จริงเรากลัวไหมกลัวเรื่องสยอง
กลัว กลัวแต่ชอบดู กลัวกลัว
ก่อนถ่ายก็แบบไปยกมือไหว้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เราไม่ไม่ขนาดนั้น
เอาคนอื่นนะครับเป็นยังไงกันบ้าง character เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็นี่รับบทเป็นเบลนะคะก็จะเป็นเด็กที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เรียนเก่งแต่ก็ยังกดดันอยู่อะไรเงี้ยก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาบอกไว้นะคะ
ใช่
สิ่งที่เราไหว้ไปเมื่อกี้
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะทุกคนก็พึ่งไปด้วยกันนะคะอ่ะต่อไป
ครับผมเช่นเดียวกันครับเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่เราเป็นเพื่อนกันอันนี้จะเป็นเราเป็นรุ่นพี่อันนี้เป็นรุ่นน้องของเรา
ใช่รุ่นน้องสองคน
รุ่นน้องฝั่งนู้น
ในเรื่อง
แต่เราเป็นรุ่นพี่ใช่
ใช่ครับผมก็ character พวกเราก็จริงๆจริงๆก็เป็นเด็กม .หก ธรรมดาที่เรียนไม่เก่งเนาะก็คือ
ใช่ใช่
อยากใช้ทางทางรัฐละกันเรียกว่าทางรัฐละกันที่แบบว่าทำให้เราสอบได้ในคณะที่เราอยากเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกกดดันมากอย่างที่ผู้กำกับพูดไว้ว่าเราอยากที่จะแบบมีที่พึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเรื่องเล่านิดนึงก็เลยได้ไปเจอ
คิดว่าน่าจะทัชกับวัยเรียนหลายๆคนครับผม
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เราใส่ชุดนักเรียนกันไหมใส่ชุดนักเรียนหรือว่า
ใส่ครับผมต้องใส่
ย้อนย้อนย้อนไปไกลๆไหม
โอ้ยอมให้ไกล
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือเริ่มถ่ายทำหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อยัง
กำลังกำลังจะเริ่มถ่าย
ยังครับยัง
กำลังจะเริ่มค่ะ
ทำครับ
ยังไม่เปิด
ครับ
ผู้วันค่ะผู้วัน
อ่ะ
ผู้วันครับคุณพี่วันครับคุณพี่วัน
พี่วัน
คุณพี่วันครับผม
ผู้ปรับพี่วัน
ใช่
ขยับเข้ามาตรงกลางกันเลยค่ะ
อ่ะพี่ฝนพี่ฝนเป็นอะไรครับเรื่องนี้พี่ฝน
ก็เป็นผู้ปกครองค่ะเป็นผู้ปกครองเป็นคุณแม่ค่ะก็จะถ้าเวลาลูกอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะต้องอยู่กับครูพี่วาน <laughs> แต่เวลาอยู่บ้านก็จะรับหน้าที่โดยเราค่ะก็เป็นคุณแม่เนาะเป็นแม่ก็มีมีสิ่งที่ ก็รักลูกค่ะรักลูกทำหน้าที่แม่ค่ะเป็นคุณแม่อ่อนโยน
อบอุ่นไหมคะหรือว่ามาสายโหดเลย
ค่ะ เออเป็นคุณแม่อ่อนโยนต้อง มีระเบียบวินัย อ่อนโยนในระเบียบวินัยที่แม่วางให้ค่ะ
รับเรื่องนี้ครับพี่ฝน
โอ้ ต้องบอกเลยว่าแบบมีอะไรให้ทำเยอะมากต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆเพราะว่าด้วยตัวของที่ฝนรับบทเนี่ย สนุกแล้วก็ตัวของน้องๆและทุกๆคนมันเกี่ยวคล้องกันไปหมดทุกคนถึงกันไปหมด มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า ขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้วอ่ะน้ำหนักมันจะไปไม่ได้ในเรื่องราวเหล่านี้เอากว้าง
ห่างจากเล่นภาพยนตร์มา
ๆค่ะ น่าจะ จำไม่ได้ว่ากี่ปีอะค่ะก็ก็ก็ทิ้งระยะอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ให้พี่วันพี่วันพี่วัน
ค่ะ
ผู้กำกับฝาก
พี่ออพี่วัน
ก็เช็ดตา
พี่ออฟเป็นไรอ่ะร้องไห้ ตาซ้ายพี่ตาซ้ายพี่ไปทำอะไร
ก็คือก็คือ
พี่ส้มค่ะพี่ส้มพี่ส้มค่ะรบกวนค่ะ
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับมองกัน
อ่าจริงคุณพี่วันมาสอนได้ดู เมษาปีหน้านะคะเมษาปีหน้ารอรอติดตามว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าปีหน้าแน่นอนใช่ค่ะ
แน่นอนด้วย
เมษาแน่นอนด้วยใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะ นอกจากนั้นก็คือรอกิจกรรมดีๆกับทางศิลปินด้วยนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะฝากติดตามค่ะ
ก็เอ่อการกลับมาในการทำหนังหนังผีรอบที่ผมจากเรื่องเฮียนก็ประมาณยี่สิบปีแล้วเนาะก็อันนี้ก็คือได้ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆนะครับจากจากโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆก็จะเอามาใช้กับหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ดีไหมคะ เนี่ย เลยทำหน้า
เวลาเข้าไปดูในโรงหนังก็ต้องสุด ไม่กลัวเลยเหรอ
ตอนแรกก็แบบตลก
แต่จริงเราดู
เอ๊ะ
เมษายนนี้เจอแน่
เมษาหน้าค่ะ <laughs> ฝากไว้ด้วยครูพี่วันนะคะ ก็ทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็บทสนุกมากๆจริงแล้วหญิงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของเด็กๆแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ควรรู้เพราะว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรเข้าใจลูกหลานในการในในการศึกษาณปัจจุบันด้วยนะคะ อยากให้พอภาพยนตร์เข้าอยากให้มาดูกันเยอะๆจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันในบ้านพกพระมาด้วยนะคะ
และความสุขไปด้วย
หมายถึงว่าพระที่เป็นคนอะ
เอ่อ
นิมนต์
แบงค์ครับไปคุยกันข้างหลัง
นิมนต์มา
ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราสับทุกท่านเลยค่ะแล้วเราเราเราส่งกันดีซะด้วย
มันไม่น่ากลัวแล้วอ่ะไงเนี่ย เอา
เราเปลี่ยนเป็นคอนเป็น comedy ได้ไหม
มองตรงกลางก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องกลาง
พอเห็นบรรยากาศถ่ายทำแล้วมันจะ ไปเอง
พี่วันต้อง
ถ่ายทำแล้วมันจะซึ้งที่อินไปเองครับ ครับ
ค่ะ
ต้องมีนะคะ
พูดเรื่องใหม่